มื้อนี้พาสุขคนมาดินนำน้องแน่นอยู่บ้านดงไวดินเมืองอัศพรแขวงสะหวันนะเขตบ้านนี่กะอยู่เคอกับบ้านดงธดา บ้านวังไห้บ้านนาทมบ้านนาไหลบ้านดงน้อยบ้านนาหนองเดินบ้านดงนางามแถวนี้ละพ่อแม่พี่น้องเอ้ยอยู่เคอแถวนี้ละบางคนอาจจะ มีหูจักว่าบ้านดงไวดินนี่อยู่ซิเลอร์เพราะว่าเป็นบ้านซอกลีกแน่อยู่เลิกแน่ คนมีค่อยมาเปเลอเพราะว่าการสัญจรก็ไม่ได้สะดวกเปเลอกันทาเป็นฤดูฝนนะ เมื่อนี้ล่ะมี FC ไทยเพิ่นละเห็นน้องแน่นไปบุญ ซอยน้องแน่นเฮ็ดบุญแน่น้องแน่นคือล่ะเป็นผู้มักเฮ็ดบุญเพิ่นว่า เพิ่นฝากมา 2,000 บาทเพิ่นก็อยู่พุ่นละ อยู่ไทยฝั่งไทยพุ่นละแถวหนองคายพุ่นละ
สบายดี
น้องแน่นก็ ทาอยู่น้องแน่นก็บ่ได้ไปซะปกติได้ไปซะเลยอยู่บ่
หาก็มาแต่เฮ็ดเวียกนี่แล้วก็เมื่อกี้นี่ก็ไปติดจักจั่นกับแม่มา
โอ้ติดจากจันคอยละมามีท่านซ้ำพ่อแม่พี่น้องเอ้ย คอยก็ได้กินน้ำอยู่บ่มื้อนี้ไม่ได้ไปน้ำนี่
ได้กินได้กิน
ได้หลายอยู่บ่หั่น
ได้หลายเติบอยู่ได้
โอ้บ่แล้วยังเบิ่งคันถ้าเอามาเคอแล้วมันเสียงฮ้องเสียงดังน้องแน่นเนาะ
แม่นมันฮ้องเสียงดังโพด
ปกติน้องแน่นนะเฮ็ดพิละอยู่ ส่ำนี้นะ
ส่ำนี้บ่
เคยอย่าเถงแบบนี้
ก็ มีแต่สาวเราเอาหลานมาฝากเลี้ยงหลานให้อยู่เรือนข้างๆนี่แหละ เราเลี้ยงหลานให้เราแล้วก็เลี้ยงเราก็ออกไป ซับคุ้มให้ ค่ำๆมาก็นึ่งข้าวเฮ็ดกินล้างถ้วยธรรมดาเรา
โอ้ มีได้อันเฮ็ดเวะแนวอื่นบ่สวนมันต้นแบบนี้เฮ็ดอยู่บ่
บ่ได้เฮ็ดแล้วเพราะแม่ก็ถือพาบ่มีผู้เฮ็ดนำ
อ๋อแม่ถือผ้าแล้วแม่มีท้องล่ะ
แม่น
บัดนี้เฮ็ดหน้าได้ซะตกก็เฮ็ดนำเพิ่นอยู่บ่
เฮ็ดเฮ็ดคุปี ยามนาแล้วก็มาเฮ็ดเวียกมาแต่เวียกแล้วก็เฮ็ดนา เฮ็ดนาช่วยพ่อแม่
ไปเวะนะไปเวะพี่ละวะ
ไปเฮ็ดเวียกแม่บ้านอยู่สวรรค์อยู่ในหลักแปด
ตอนนั้นบ่หรือตอนนี้
เมื่อกี้นี่สิไปอีกนี่แหละ
เอ้ายังละไปอีนี่กะ
แม่น
อ๋อไปเป็นแม่บ้าน
เพื่อลงนาเด้หาเงิน ซื้อน้ำมูกน้ำมันลงนา
อ๋อเราจะได้เงินมาเฮ็ดไร่เฮ็ดนาเพราะว่าอีสักเดือนหนึ่งสองเดือนนี่ก็เริ่มตกกาตกบุงเริ่มเฮ็ดนาอีแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
แม่น
น้องแนนก็เลยอยู่แต่ซื้อบีได้ได้ว่าสวนมันต้นก็บ่ได้เฮ็ดคือหมู่นี่ ก็เลยไปหาเงินอยู่พุ่นละอยู่ในกระโตจังหวัดกันถ้าเทียบกับไทยก็ได้ไปเป็นแม่บ้านเนาะ
แม่น
ได้เดินเท่าเลอเป็นแม่บ้านอยู่พุ่นนะ
เดือนหนึ่ง2 ล้าน
เดือน
ห้า
2.5 ล้าน
แม่น
2 ล้านห้า
คือไปบางกี้นี่มาก็ซื้อเสาเรือนไว้
อ้าวได้เงินโอ้เก็บเงินดีดิสะ
แม่น
สำนั้นนี่ก็ยังได้เสาเฮิรนย้อนนอ เงินเดินประมาณจัก 3,900 กว่าบาท ท่านกับน้องแน่นก็มีเงินเก็บเสยได้ซื้อเสาเฮิรน เสาเฮิรนบ่น้องแน่น
แม่นเสาเรือน
เอาอย่าเฮ็ดเฮิรนใหม่อี
บ่เฮ็ดเรือนครัวออกไปเพราะว่าเรือนยังบ่แล้ว
อ๋อ อ๋อ เฮิรนนี่ล่ะเฮิรนอยู่ที่ซื้อเนาะเฮิรนนี่ล่ะ
แม่น
บัดเฮิรนโคล่ะเฮิรนไฟแล้วยังบ่ทันมี
แม่น ไปอีกวันนี้ก็หาเงินน้ำมันลงนาแล้วก็บางที่ได้แล้วก็เฮ็ดห้องน้ำให้แม่อีก
โอ้ห้องน้ำก็บ่ทันมีบ่นี่นะ
ยังห้องน้ำก็บ่ทันได้ได้เท่าเรือนหลังนี้แล้วก็น้ำสางไปเอากิน
ยังบ่มีห้องน้ำ ห้องน้ำถือว่าสำคัญ
แม่
เรื่องสุขอนามัยนี่มีผู้แซ่ผู้สาวนำแห่งคักแล้วนี่ แถวบ้านนอกบ้านนาชุมเฮาก็ยังมีบางโซนอยู่ที่ว่ายังบ่ทันมีห้องน้ำบัดน้องแน่นพัดอยู่บ้านนี่พัด คือเว้าภาษาลาวสำคือมีเว้าภาษาผู้ไทย
<laughs> น้องมาแต่พู้นมาแต่ทางธาตุโพนทางอันสวรรค์พู้นแหละ
อ๋ออยู่บน
มาแต่บ้านนาพานเมืองไชภูทอง
แน่ บ่ได้แม่นคนผู้ไทยซะเนาะ
แม่นมาอยู่นำพ่อซื่อๆ
พอแล้วมามีครอบครัวอยู่พี
แม่น
คันถ้าแม่ล่ะ แม่เก่าแล้วอยู่พุ่นเนาะอยู่ท่า
บ่รู้เลยแม่เก่าบ่รู้ว่าอยู่ไสเพราะว่าเลาปะไปตั้งแต่ยังน้อยๆคนยังจำความอิหยังบ่ได้เลย
คนลาวคือกันนี่ละวะแม่ก็
แม่น
พอเราก็เลยได้แม่ใหม่อยู่พี่อยู่แถวผู้ไทยพี่เราก็ได้
แม่น
น้องแนนก็เลยได้มานำ แต่เกิดอยู่พุ่นเนาะก็เลยเว้าลาว
แม่นเกิดอยู่พู้นข้าวใหญ่เติบแล้วประมาณ11ปีนี่แหละแล้วจั่งได้ย้ายมาอยู่พี้ ย้ายมานำพ่ออยู่พี้
น้องแนนละได้เปบน้องแนนเว้าละหลายคนฟังหูเลิงมาคอยละว่าภาษาผู้ไทยล่ะเป็นคนบางกลุ่มซื่อๆที่ฟังหูเลิง เพราะว่าเห็น FC หลายคนก็คอมเมนต์มาอยู่ว่าฟังบ่หูเลิงเลยจักเว้าหยังวะแต่ก็เบิ่งไปซื่อๆเพิ่นก็ได้ แต่ว่าน้องแนนเว้าลาวก็ หลายคนก็หูเลิงก็ได้เปรียบเท่านี้ คอยก็จะเป็นอย่าเว้าเป็นภาษาลาวอยู่แต่ตอนทำอิฐคอยเว้าเป็นภาษาผู้ไทยแล้วเด้หมายถึงว่าซ่องก่อนค่อยตั้งว่าเป็นผู้ไทยฟังลาวแล้ว ไปเว้าลาวว่าเขาให้ซื้อผู้ไทยว่าคือเว้าภาษาลาวอีกนะ เขาก็เลยเว้าภาษาผู้เจ้านี่ละนึงมากะเป็นการอนุรักษ์ภาษาผู้เจ้าแน่ ติดในอนุรักษ์นิยมแน่คอยก็ได้ก็เลยอะ ใจนึงก็อยากได้ FC หลายๆให้เขาเข้าถึงผู้คนหลายๆคนก็อาจจะมีรายได้หลาย อันนี้ล่ะเป็นส้นกุ้มน้อยอยู่ บางคนที่เขาฮักเขามักเขาเมตตาเขาอหลีเขาบ่ฮู้เลิงเขาก็จำใจฟังไปเขาเบิ่ง การเฮ็ดการกระทำเฮาเอาบางคนก็ได้ มาดินนำเธอก้อนนี่นะเห็นน้องแน่นว่ามีขายของออนไลน์นำบัดซุมื้อนี่ยังขายอยู่บ่
ยังขายอยู่ขายปกติแต่ว่าเราบ่ได้โพสต์ลงซื่อๆมีแต่ขายให้ตัวแทน ตั้งกลุ่มเป็นตัวแทน
อ๋อ ได้ขายดีอยู่บ่บ่ได้ขายบ่
ก็ พอได้ใช้อยู่พอได้ใช้ได้จ่ายอยู่ซื้อบอกซื้อบัตรนี่แหละถ้าว่าสิได้เก็บก็บ่ได้เก็บ
อ๋อ พอได้แต่เงินเติมเน็ตน้องแน่นเว้านะ
แม่น
บ่พอที่สิได้เก็บซื้อเสาเฮิรนหรือว่าซอยพอซอยแม่เฮ็ดเฮิรนไฟก็บ่พอได้ย้อนขายของออนไลน์ก็ได้ เพราะว่าเป็นแค่ตัวแทนเขาบ่แม่นน้องเป็นคนเฮ็ดเองหั้นนะ ก็เลยได้น้อยนึงน้องว่า
แม่น
แสดงว่าแต่ละมื้อก็อยู่ในเฮิรนนี่เนาะบ่ได้ไปซะแน่เนาะ
แม่นบ่ได้ออกจากเรือนอยู่แต่ในเรือนนี่แหละ
อ๋อ
ที่ก็ไปหากินนำแม่
คันว่างๆคันเมื่อใดแม่ไปหาอยู่หากินก็ไปนำแม่เนาะ
แม่น
บัดมื้อนี้ล่ะสุมเพิ่นมาล่ะเพราะว่าค่อยมาฮอดก็11โมงกว่าๆแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ยก็เลยมีท่านน้องแน่นไปหาติดจักจั่น เขาเอายังว่าติดนะ
เอาตังเอาหาเอายางหมกดอกหมกเตื้อนี่แหละมาอันนี้เฮ็ดเป็นบางตัง
อ๋อมาปรุงเฮ็ดให้มันเหนียวๆพอไปติดจักจั่นได้
แม่น โดย
อยากไปเบิ่งจักจั่นแล้วตอนนี้มันฮ้องล่ะ
<laughs>
เฮ็ดให้เลิกกินว่าจักจั่นนะ
อันคั้นส้มมักม่วงกิน
ดิบเลยบ่
แม่น
โธ่ กินดิบเลยอย่าว่าสุก
กินดิบก็ได้สุกก็ได้สุกก็น่าจะคั่วเอาเพราะเราก็บ่ค่อยมักกินจักจั่นปานใด
โอ้
โอ้ได้บ่หลาย
เราบ่มักกินดิบ
โอ้เฮ็ดสุกก็ได้ซั่น
โอเค
พาไปเบิ่งเฮ็ดนั่นเลยแน่น้องแน่นเว้า อย่าโซนกินข้าวก้อนยังเม่อเพราะว่ามีจักจั่นเด้อาจจะโคจักจั่นสู้กินบ่หรือใดๆก็ถ้ารอติดตามเบิ่งนำเดียวหั่นละพ่อแม่พี่น้องเอ้ยตอนนี้ล่ะ คอยมอบเงินที่ FC เพิ่นฝากมาเฮอก่อนมานี้ละเงินนั้นเพิ่นหักเอาค่าธรรมเนียม20 บาท 2,000 เดี๋ยว 1,000 ละต่อ10 บาท เพราะว่าคอยมีบัญชีธนาคารไทยอยู่ตอนไปทำงานอยู่ไทยฮะนะบัดนี้เวลาเพิ่นโอนเข้ามาโอนเข้าบัญชีไทยค่อยกะ มันมีตู้ ATM ที่เป็นของไทยได้ซะ ก็เลยไม่ได้ไปกดเอาบัดนี้มีหานแลกเป้นเพิ่นอยู่ในเมืองของซุมเฮานี่ล่ะเพิ่นรับโอนมาแต่ไทยคันถ้าโอนเข้าบัญชีเพิ่นอยากเอาเงินบาทให้เฮาก็ได้หรือว่าเอาเงินกีบให้เฮาก็ได้แต่ต้องให้ค่าธรรมเนียมเพิ่น พันละ10 บาท ตอนนี้ ค่อยเอาเป็นเงินกีบถามน้องแนนว่าจะได้เงินกีบบ่เงินกีบก็ได้ว่ะก็เลยได้เงินมา1,200,000 กับ 56,000 กีบเดี๋ยวเหมาะมาน้องแนนก่อน นี่เด้อลาเด้อ เป็นตัวแทนมอบให้แล้วตอนนี้ ดีใจขนาดมาน้องแนน
ดีใจ อันนี้
ปกติได้ซะปกตินะมีคนเฮอหลายแบบนี้อยู่บ่น้องแนน
ก็บ่ค่อยบ่มีผู้ให้มีแต่หาเอง
มีแต่หาเองส่วนหลายเนาะ
แม่นนอกจากพ่อกับแม่ก็บ่มีผู้ให้
พ่อแม่เพิ่นก็บ่ได้ให้ พ่อแม่ก็บ่มีผู้ใดมาให้เพิ่นคือกันเนาะ
แม่น
นอกจากลูกสาวผู้นี้บ่ให้เพิ่น ได้เงินมาแล้วก็ซอยพ่อซอยแม่นำเราก็ได้คือว่าเอาละพ่อแม่พี่น้องเอ้ย คอยถ่ายคลิปน้องแน่นตอนพูนตอนไปบุญบ้านนาถม เพิ่นเลยเห็นน้องแน่นไปเฮ็ดบุญเฮ็ดกุศลตอนนั้นเพิ่นก็เลยอย่าซอยน้องแน่นบางที่ ครั้งต่อไปกับน้องแน่นก็สิได้ไปเฮ็ดบุญนำแล้วก็ใช้ในชีวิตประจำวันน้องแน่นนำแล้วแต่น้องแน่นสิบริหารเดาะเป็นเงินน้องแน่นแล้วเพิ่นเฮอน้องแน่นแล้วเพิ่นก็สละเฮอน้องแน่นเรียบร้อยแล้ว
น้องได้รับเงินแล้วเด้อ ขอขอบพระคุณหลายๆเด้อ ขอให้อ้ายสุขภาพร่างกายแข็งแรงขอให้หาเงินคล่องแคล่ว ขอให้หาเงินได้ง่ายกว่าเก่าเด้อ
มอบเงินให้น้องแน่นเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็ขอขอบพระคุณนำผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นหลายๆเด้อบัดนี้ซุมเฮาก็สิได้ไปเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินไปเบิ่งนำเดียวเด้อว่าน้องแน่นล่ะเฮ็ดจักจั่นเฮ็ดเมนูพี่เลอสู่กินนะ ป้าน้องแน่น
ไป
ตอนนี้ก็เถงแล้วบ่นี้
เที่ยงแล้ว
12 โมงแล้วนี่จากบรรยากาศเงียบเหงากะเปิดจักจั่นออกมาแล้วจักพี่เลอพี่ยาพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
เสียงดัง
พี่เลอได้หลายซ้ำเลอ
อืม
หลายแต่ตัวสะโพก มันอยู่ในเลอไว้ตามกกไม้บ่น้องแนน
แม่มันอยู่ในกกไม้
คุบเอาก็มีได้บ่ต้องติดเอาบ่
ติดเอาอย่างเดียวขุบเอาแล้วมันก็สิบินไปถ้ายามมื้อเช้าน่ะน่าจะได้ยามมื้อแลงเขาเจ้าไปอั่นสั่นเอา
อ๋อไป
กาด
การเอากลางคืนก็ได้คือเดียว
แม่น
พอน้องแน่นอันนี้ก็ได้
โดย
เจ้าละมีแม้นคนผู้ไทยเจ้าน้อง
บ่คน โพ้นบันดานนภานนะพุ่นแหละคนเมืองแท่พิทอง
อ๋ออยู่ใก
มาเป็นเคยสู่
ล้โหหาดท่าโพคุณบอก
โดยโดยโดย
อ๋อเขาก็มีหมู่อยู่แถวนั้นอยู่บ้านโหหาดท่าโพก็ได้
โดย
โหมาเอาเมอยู่พี่เหิงแล้วเนาะ
โดยโดย
โอ้เห็นชาวผู้ไทยเลยติดใจแล้วไปเจ้ากะ
<laughs>
ได้มาอยู่ถิ่นผู้ไทยเลยแหละก็เป็น
มา มาหาถิ่นผู้ไทยมาหา สันเพิ่นจังหวะเพิ่นว่า บ้านดงไว้ดินดินดำน้ำซุ่มว่ามาเห็นสาวผู้ไทยแล้วก็ลง ไหลมาพี่เลยเด้เนาะ
โอ้มีเมอร์เลยบ่
โดยโดย
โอ้ได้เมพี่เลยเพิ่นนี่ก็ได้
โดย
โอเคอันนี้ก็พอน้องแน่นแม่เพิ่นก็ยางไปพูดแล้วละ เฮินเพิ่นหลังงามๆแต่เมื่อเพิ่นพี่น้องพุ่นน่ะพวก อันนั้นก็เฮินพี่น้องบ่นะน้องแน่น
แม่นเรือนน้าสาว
เพื่อนน้องสาว
เฮินน้าสาว
เพื่อนน้องสาว
น้องสาวของแม่เนาะ
แม่น
โอ้อยู่ไกลกันนี่โลด น้องแน่นว่าเฮ็ดเฮิดนะก็ว่านเอา บ่ได้จ้างว่านกันเฮ็ดซอยกันคนในหมู่บ้านนี่บ่
แม่นคนในหมู่บ้านนี่ล่ะ
โอ้ครับครับครับจ้ะน้องแน่นว่ามาอยู่แถวผู้ไทยนี่ล่ะครับ
แม่น
เขาละ ว่านกันได้ซอยกันได้ มีได้ถึงกับว่าต้องจ้างมัดสุยางขันถ้าอยู่ในเมืองละ วุ่นวายในนั้นนึง เราละเกิดอยู่ในเมืองน้องแน่นนะบ่
แม่น
อยู่ในกระโตเมืองใส่ผู้ท้องเลยบ่
แม่น
อ๋อ น้องแน่นว่าวันมาอยู่พี่ดดติดทั้งที่หลายกว่าทั้งพุน น้องแน่นมักสงบแน่มีค่อยได้ไปที่เลอ ขอเป็นน้องแน่นนะมีค่อยไปที่เลอไปเลอ มันมาอยู่นี่ก็อยู่แต่ในนี่ส่วนหลาย ก็เลยไม่ค่อยได้มีหมู่หลายมาน้องแน่น
แม่นบ่ค่อยมีหมู่หลายปานใดมีแต่เท่าอยู่ในบ้านนี่
ตอนนี้น้องแน่นกำลังโคจักจั่น เฮินไฟก็มีท่านมีแบบนี้เราพ่อพี่น้องเอ่ย ได้ประเดี๋ยวตะแดดเอามาโคจักจั่นก็ได้ กะเฮิงสำเลอน้องแน่นละได้เฮินไฟนี่นะ
บ่เกินปีหน้าก็ดำนาจักหน่อยก็ดำนาแล้วก็บ่ได้ไปหาเงินแล้วก็มีแต่ตกปีหน้าแล้วก็ไปหาเงินใหม่
ตกแรงปีหน้าพุ่นแล้วให้แล้วหน้าปีหน้าพุ่นแล้วเข้าเอาเข้าขึ้นแล้วปีหน้าพุ่นแล้วยังได้ไปหาเงินอีก
แม่น
ตอนนี้หาก็ได้เสามัน งบประมาณเท่าเลยยังใดนะ ประมาณจักหมื่นบาทกันถ้าเทียบกับเงินบาทก็ได้
บ่เกินประมาณ20,000ดอกเพราะว่านี่ก็ บ่ได้หลายปานใดเด้ประมาณตัวนี้นะประมาณ5 ล้านนี่แหละเทื่อแรกตัวนี้นะ
บ่เกิน20,000 บาทละแล้วเพิ่นว่า มุงหลังคายังอยู่พร้อมอยู่ได้เลย
แม่
เพิ่นโคก็ได้
ก่อพื้นเทพื้นอีก
เทพื้นปูนอีกได้เสากองๆอยู่เล่นไปฮอดผู้เลยเสา2 4 6 8 9เสาพุ่นน่ะ
อันใดก็อยากได้
นี่เฮินน้าสาวน้องแนนเฮ้ยพี่เลยวะแม่นบ่
แม่นแม่นแค่น้าสาว
เฮินน้าสาวปุ่น ตอนนี้แม่เพิ่นก็ไปนั่งดินอยู่พุ่นล่ะมองนั้นมันก็หมเด้ เฮินน้องแนนก็ห้องน้ำก็ไปทันได้
ยังห้องน้ำก็ยังไปเข้านำหมู่อยู่
แต่ว่าเฮินน้าสาวเพิ่น ไปเข้าน้ำปลาเอ้ยไปเข้าน้ำน้าสาวพุ่นน่ะ
แม่นไปเข้านำน้าสาว
เฮินเพิ่นละมีแล้ว เริ่มตั้งเสาแล้วเฮินนั้นเริ่มตั้งเสาเฮ็ดเฮินไฟแล้วเฮินโคแล้วพวกนี่เฮินน้องแน่นอันนี้ มีสันใต้ถุนนำมีตารางนำ ก่อเฉพาะห้องเดียวน้องแน่นเนาะ
แม่
ก่อหลุมนี่นะ
ก่อท่อของเฮา
โอ้ตัวนั้นนอนหลุมพี่บ่
บ่นอนเทิงยังบ่ทันได้แล้วเด้ หาเงินเฮ็ดห้องตัวนี้พร้อมแล้วก็เฮ็ดตัวนี้พร้อม อันใดก็อยากได้
อันใดก็อยากได้น้องแน่นวะ
มีแต่แนวอยากได้
อายุฮอด20แล้ววะน้องแน่นนะ
ยังบ่ฮอดหาก็18 หนึ่ง
โอ้ หาก18 ปี คอยถามอายุน้องแน่นเพราะว่าเห็นน้องแน่นว่าพี่เลอก็อยากได้พี่เลอก็อยากได้อีหยังก็อยากได้ส่วนหลายนะอายุหลายแน่แล้ว คนอยากได้เนี่ยคันถ้าเป็นวัยรุ่นคือน้องแน่นนี่แหละยังอยากลิ้นอยากกินอยู่ส่วนหลายก็เลยถามน้องแน่นว่าอายุฮอด20แล้วบ่ น้องแน่นก็เลยบอกว่าหากฮอด18นึง หากฮอด18นึงก็อยากสร้างอยากสาแล้วมีธรรมดาตัวน้องแน่นเนี่ย วาสนาผู้ใดน้อน้องแน่นนี่น้อ น้องแน่นได้แต่ยิ้ม <laughs> เพิ่นเลี้ยงไก่นำเคาะไก่อยู่พุ่น สุกแล้วบัดนี้ป้าไปจะกินล่ะ สุกไว้อีหลีน้อจักจั่นน้อ
แม่นมันบ่มีเลือดเด้
มันบ่มีเลิศ บ่คือปูปลาหน้าน้ำได้น้อ
<laughs> แม่น
โอเคลุยเฮา เตรียมกินข้าวเทงนำน้องแน่นได้บัดนี้แหละ คันสองห้องนั้นต่างหลังนี่ แต่บ่ทันได้แล้วน้องแน่นก็เลยนอนทั้งเทิงพุ่น นอนนำพ่อแม่ทั้งเทิงพุ่น เฮินแล้วมี3 ห้องกว้างเติบ3 ห้อง
มาเด้อมาเด้อกินข้าวนำกัน
มาเด้อมากินข้าวโคจักจั่นนำน้องแน่นเด้ออยู่บ้านดงไวดินเมืองอัศพรแขวงสะหวันนะเขตปิละ มองนี่กะคันท่าไปกลับจากหมู่บ้านค่อยมานี่ก็ประมาณ20 กว่ากิโลนี่ละพ่อแม่พี่น้องเอ้ย มีเกิน24 กิโลดอก เห็นน้องแน่นว่าแม่เพิ่นว่าไปแน่กว่าไปลิ้นแน่กว่าน้องแน่นอยู่แต่ในเฮือน ไปบุญเวลามีงานวัดงานหยังก็ไปน้ำหมู่แน่กว่าน้องแน่นส่วนหลายมักอยู่เฮือนบ่